สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากนิทานชาดกกันนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ ชื่อเรื่องกาผู้โลเล ว่าด้วยกาตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็ไปแสวงหาสิ่งที่คิดว่าจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นจากข้างนอก โดยเฉพาะเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความงาม แล้วก็บทเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาหาร การกระทำแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องจิตใจที่ซ่อนอยู่
ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะเรื่องนี้มันแตะประเด็นเรื่องการมองคุณค่าในตัวเอง แล้วก็สะท้อนมุมมองเรื่องกายกับใจที่สัมพันธ์กันตามหลักพุทธศาสนาเลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ยังมีความหมายกับเราในยุคนี้ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ลองมาดูกันเลยนะคะ ตัวเอกเนี่ยคือกา อาศัยอยู่แถวเมืองพาราณสี ก็ใช้ชีวิตแบบกากาค่ะ กินซากสัตว์ ปลาตาย แต่เป็นกาที่แบบว่าขี้เบื่อมาก เปลี่ยนที่หากินไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ จากป่าช้าไปริมแม่น้ำคงคา แล้วก็เข้าป่าหิมพานต์สุดท้ายก็เบื่อวนกลับมาที่เดิม
อือฮึ วนไปวนมา
ค่ะ เป็น
เนาะ
นกสองตัวผัวเมีย ในเรื่องบอกว่าขนสีทองสวยงามมากกำลังกินสาหร่ายอยู่ในสระบัว
ครับผม
พอกาเห็นความงามเท่านั้นล่ะค่ะ ปลิ้งขึ้นมาเลย คิดไปเองเลยว่า โห สวยขนาดนี้ต้องมาจากอาหารที่กินแน่ๆ ถ้าเราได้กินแบบเดียวกันนะ ก็น่าจะสวยเหมือนนกได้ คือคิดแบบพุ่งไปที่ปัจจัยภายนอกมากๆเลยนะคะ
ครับ การเชื่อมโยงแบบนั้น ก็พอเข้าใจได้นะครับ พอเห็นความต่างภายนอกชัดๆ ก็จะพยายามหาเหตุผลที่มันจับต้องง่ายที่สุด ซึ่งการในเรื่องนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องอาหาร
ใช่ค่ะ กาก็บินก็ไปถามนกตรงๆเลยว่าแบบกินอะไรหรอถึงสวยจัง นกตัวผู้ก็ตอบดีนะคะ คือไม่ได้บอกแค่เรื่องอาหาร แต่เปรียบเทียบให้ฟังก่อน ว่าทำไมคนถึงไม่ชอบกา เพราะกาชอบไปเบียดเบียนเขาขโมยของ
อืม
แต่คนกลับยกย่องนกจากพรากเพราะพวกมันไม่ทำแบบนั้นไม่ทำบาปเพื่อปากท้อง
ครับ เป็นการปูพื้นก่อนตอบคำถาม
ใช่ค่ะ แล้วนกก็เฉลยว่า อาหารที่กินอยู่นะหรอ ก็คือ สาหร่าย
สาหร่าย
ค่ะ แค่สาหร่ายเลย แล้วก็ยังเลือกกิน เฉพาะที่ไม่ปนเปื้อนซากสัตว์เล็ก ๆ ด้วยนะคะ
โห ละเอียดเหมือนกันนะ
พอการู้ว่าเป็นแค่สาหร่ายนี่ อือหือ ผิดหวังมากเลยค่ะ นึกว่าจะวิเศษวิโสกว่านี้ ที่แท้เป็นสิ่งที่กาคิดว่ามันธรรมดา หรืออาจจะมองว่าชั้นต่ำด้วยซ้ำกาถึงกับหัวเราะในความหลงของตัวเองเลยนะคะ
อืม ครับ จังหวะนี้นกจากพรากก็เหมือนได้โอกาสสอนต่อพอดีนะครับ เขาไม่ได้ซ้ำเติมนะ แต่เขาชี้ให้กายเห็นมุมที่ต่างออกไป เขาบอกว่าแม้อาหารที่กาหากินจะดูหลากหลายกว่าก็จริง แต่ลองมองดีๆสิ มันไม่สะอาดนะ คือมันเป็นของเน่าเสีย แล้วก็ไม่บริสุทธิ์ด้วย เพราะได้มาจากการเบียดเบียน การขโมย
อือหือ ชัดเลยค่ะ
ครับ แล้วเขาก็ตั้งคำถามกลับใดที่น่าสนใจมาก ว่าการกินแบบนั้นน่ะ มันจะนำไปสู่ความงามความผ่องใสได้ยังไง ใช่ไหมครับ นกก็เลยเสนอว่าการกินสิ่งที่สะอาด บริสุทธิ์ แม้จะดูน้อยนิดแบบสาหร่ายเนี่ย แต่เพราะมันไม่ต้องเบียดเบียนใคร มันกลับนำมาซึ่งความสุขใจ สุขภาพที่ดี แล้วก็อาจจะสะท้อนออกมาเป็นความงามก็ได้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
และนี่คือประเด็นสำคัญที่นกจับพรากเน้นย้ำเลยครับว่า ความงามความผุดผ่องที่แท้จริงน่ะ มันไม่ได้มาจากอาหารเป็นหลัก แต่มันมาจากจิตใจที่ดีงามต่างหาก คือการไม่คิดเบียดเบียน การรักษาใจให้มันผ่องใส ไม่คิดร้ายต่อคนอื่น สัตว์อื่น เนี่ยแหละคือแก่นของความงามที่ยั่งยืนกว่าอาหารเยอะเลย
โห ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ประเภทอาหารแล้ว แต่เป็นเรื่องที่มา เรื่องเจตนาด้วย สรุปแล้วนิทานเรื่องกาผู้โลเล่เนี่ย ก็กำลังบอกเราว่า ความงามหรือคุณค่าที่แท้จริงในมุมเมืองของเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้วัดกันที่ของนอกกายหรูหรา หรืออาหารวิเศษอะไรเลย แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิตใจ และการกระทำที่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย
ครับ เป็นแก่นคิดที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากนะครับ แล้วมันก็อาจจะชวนให้เราคิดต่อไปได้อีกว่า ถ้าเราลองมองข้ามเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกไปก่อนนะ ไอ้แนวคิดเรื่องความสะอาดบริสุทธิ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในการกระทำก็ดี การบริโภค หรือแม้กระทั่งในความคิดของเราเอง มันอาจจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมของเรา หรือวิธีที่เรามองเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆ รอบตัวเราได้ยังไงบ้างเหมือนกันนะครับ